ครับมาที่นี่ครับข้าวสวนนะครับนี่ครับสีน้ำเงินครับจริงเจ็บจริงไม่มีแกล้งเจ็บแน่นอนครับ โอ้เล่นเต็มที่แน่นอนครับเอาละครับมาชมฟรีคิกระยะกำลังน่ารักน่าลุ้นครับ
ฮะ ปิดไข่ปิดอกให้เรียบร้อย
อยู่นี่ครับโอ้โหก้าวขาออกหลังไว้เลยครับ
เมื่อวานสนามนี้เป่าสนามนี้หยุด
อ่าน้องๆใช้สมาธิในการฟังเสียงนกหวีดด้วยนะ อย่าหลงสนามนะ
โอ้ย
ผู้ตัดสินครับว่าเป็นการสไลด์ทำเองหรือสไลด์
ได้
มาหมุนไปซ้ายแล้วก็เลือก มณีวัฒนาครับ สั่งสกอร์เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหดูครับโอ้มาดิ ขยับนำหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับโรงเรียนมณีวัฒนาครับนี่ครับโอ้ว่าสูงซ้าย ของขวานะครับ
สาธิตรามคำแหงน่าจะยังไม่ตื่น
อ่าเช้า
อ้าว
ตื่นแล้ว โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วเอาอะไรมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามแล้วครับ
ลอดขาเข้าไปตื่นเลย
นะครับอยู่เย็นพิทยากับเซนต์คาเบรียลนะครับ ส่วนสนามที่สองครับ ชนเสาอีก เอาครับสวนสุนันทาครับว่าเราเปลี่ยนแกนมาขวาซ้าย มาครับเดินบอลมาครับเล่นต่อไปลูกเล่นต่อไปฟังเสียงนกหวีดนะครับ ยกมาแล้วก็บิดสวยจะเทิร์นหนียังไม่ มาครับไล่มาแล้วครับเป็นสองประตูต่อสาม ได้ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์บอลเข้าครับโอเคครับคุณเกส โอเคสุวรรณต้องเอาลูกแรกมาก่อนครับเป็นสุวรรณครับเอาไปสู้ไว้เป็นสุวรรณนะครับน้องๆเป็นสุวรรณครับเอาประตูแรกมาก่อนครับ โอ้แล้วดูครับหนากว่าหนากว่าโยกเข้าซ้ายชิงนะฟรีคิกระยะน่ารักน่าลุ้นครับของสาธิตรามคำแหง
เตะก่อน เตะก่อนเดี๋ยวออกไปเลยเตะออกไป
อย่าอย่าอยู่ที่ครับผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับโอ้โหตัวเก่งเลยครับห้องเครื่องประชาการเลยครับ ดูครับโอ้ฟรีคิกลูกนี้ครับแล้วก็ว้าว ว้าว แล้วก็โอ้โหดูครับโอ้โหการไล่มาเป็นสามโอ้โหแล้วดูเทิร์น